สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยที่ 7 เรื่องเวลา ครูผู้สอนนางสาวกาญจนารวยสกุลค่ะ เรียนจบบทนี้แล้ว นักเรียนสามารถ 1. บอกเวลา 2. บอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที 3. อ่านปฏิทิน 4. แก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาที่มีหน่วยเดี่ยวและเป็นหน่วยเดียวกันค่ะ การบอกเวลา บนหน้าปัดนาฬิกามีเข็มชี้บอกเวลาเรียกว่า เข็มสั้นและเข็มยาว มีช่องใหญ่เท่าๆกัน 12 ช่อง ซึ่งช่องใหญ่แบ่งเป็นช่องเล็กเท่าๆกัน 5 ช่อง มีตัวเลข 12 ตัวได้แก่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 ค่ะ นาฬิกาเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกเวลา เราอ่านเวลาได้จากหน้าปัดนาฬิกา การบอกเวลา ใน1วันมี 24 ชั่วโมง เริ่มชั่วโมงที่ 1 เราเรียกว่า 1 นาฬิกาค่ะ จนถึงชั่วโมงที่ 24 เรียกว่า 24 นาฬิกา นักเรียนดูกิจกรรมที่เราทำในช่วงเวลาต่างๆนะคะ จาก 0 ถึง 1 เราอ่านว่า 1 ชั่วโมงค่ะ ในระยะเวลากลางคืน ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง 6 นาฬิกา เราใช้เวลาทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เรานอนนะคะ ต่อไปตั้งแต่ 6 นาฬิกา จนถึง 12 นาฬิกาเราเรียกว่าเที่ยงวันค่ะ และจากเที่ยงวันจนถึง 18 นาฬิกา ในช่วงนี้เราเรียกว่าเวลากลางวัน กิจวัตรประจำวันของเราก็มีเยอะมากมายต่างๆนะคะ น้องๆหนูๆก็ต้องไปโรงเรียนทำกิจกรรมในโรงเรียนค่ะ ต่อไป 18 นาฬิกา เป็นเวลาตอนไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเวลากลางคืนค่ะ ซึ่งเราจะใช้เวลาในการพักผ่อน 18 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกา เมื่อถึง 24 นาฬิกาเราเรียกว่าเที่ยงคืนค่ะ การบอกเวลาช่วงเวลากลางวัน ตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึงก่อน 18 นาฬิกา เป็นเวลากลางวันค่ะ นักเรียนดูเข็มนาฬิกาต่างๆ บอกเวลานะคะ 6 นาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่เลข 6 เข็มยาวจะชี้ที่เลข 12 ต่อไป 7 นาฬิกา 8 นาฬิกา 9 นาฬิกา 10 นาฬิกา 11 นาฬิกา 12 นาฬิกา 13 นาฬิกา 14 นาฬิกา สังเกตนะคะ เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 12 เสมอค่ะ ต่อไปตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึงก่อน 6 นาฬิกาเราเรียกว่าเป็นเวลากลางคืนค่ะ 18 นาฬิกาเข็มสั้นชี้ที่เลข 6 และเข็มยาวชี้ที่เลข 12 เช่นเดียวกันค่ะ แต่เกิดจาก 12 บวก 6 นะคะ ต่อไป 19 นาฬิกา 20 นาฬิกา 21 นาฬิกา 22 นาฬิกา 23 นาฬิกา 24 นาฬิกาหรือ 0 นาฬิกา 1 นาฬิกา 2 นาฬิกาค่ะ สังเกตเข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 12 เสมอเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมบอกเวลาเป็นนาฬิกา น้องๆ พอจะทำได้ไหมคะ ไหนลองดูข้อที่ 1 3 ข้อนี้เป็นช่วงเวลากลางวัน ข้อที่ 1 เข็มสั้นชี้ที่เลข 7 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 เราอ่านว่า 7 นาฬิกาค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 เข็มสั้นชี้ที่เลข 10 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 เราอ่านว่า 10 นาฬิกาค่ะ และข้อ 3 เข็มสั้นชี้ที่เลข 4 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 เราอ่านว่า 16 นาฬิกาค่ะ ไปดูเฉลยกันนะคะ ต่อไปเป็นเวลากลางคืนค่ะ นักเรียนดูข้อ 4 ถึงข้อ 6 นะคะ ข้อ 4 เข็มสั้นชี้ที่เลข 10 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ข้อที่ 5 เข็มสั้นชี้ที่เลข 2 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ค่ะ ข้อที่ 6 เข็มสั้นชี้ที่เลข 4 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 เป็นเวลาอะไรกันบ้างไหมเอ่ย เดี๋ยวนักเรียนลองคิดแล้วก็ตอบคุณครูนะคะ พร้อมแล้วไปดูเฉลยกันค่ะ ข้อที่ 4 ตอบ 22 นาฬิกา ข้อ 5 ตอบ 2 นาฬิกา และข้อ 6 ตอบ 4 นาฬิกา เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการบอกเวลาไปแล้ว หวังว่านักเรียนจะอ่านเวลาในเวลากลางวัน และเวลากลางคืนถูกต้องนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ